พรวันนี้ตั้งใจจะมาเฉลยข้อสอบ วิชา ธรรมะ ของ ธรรมศึกษาชั้นโทระดับอุดมศึกษาเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าได้รับปากคณะครู โรงเรียนหนึ่งนะ ว่าจะ support สนับสนุนเรื่องการ ทำข้อสอบของท่านก็เลยเอาข้อสอบของปีที่แล้วแหละมาเฉลยซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถไปดาวน์โหลดข้อสอบพร้อมเฉลยจากเว็บไซต์แม่กองได้นะถ้าใครสนใจก็ทักมาอาจจะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง คลิปนี้เนาะเผื่อว่าใคร ไปดาวน์โหลดมาอ่านจะมีเวลาทันอยู่เนาะวันหนึ่ง <laughs> เรียนเชิญงั้น ขออนุญาตเปิดเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานี่ข้อสอบจริงเมื่อปีที่แล้วนะ หลายท่านอาจจะเคยสอบแล้วใช่ไหม เริ่มกันเลยที่ อันดับแรกเลยนะข้อสอบจะเกี่ยวกับเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่อง กฎแห่งกรรมเนี่ยนะ ภพภูมิต่างๆเรื่องกรรมฐานอย่างนี้เป็นต้น อันดับแรกเขาถามว่าไง การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าอะไรเรียกว่าวัฏฏะสงสารนะการเวียนว่ายตายเกิดเรียกวัฏฏะสงสาร พุทธพจน์ที่ว่าจิตเตสังกิริเถ ทุกขติปาติกังขายืนยันเรื่องใดมันแปลว่าอย่างนี้นะ เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ย่อมไปเกิดใน ทุกขติโดยไม่ต้องสงสัย แปลว่าอะไรแปลว่าตายแล้วเกิด คือถ้ามีจิตที่เศร้าหมองนะ ตายแล้วต้องไปเกิดในภพภูมิที่แย่แน่ๆต่อมาคำตอบข้อใดไม่จัดเป็นทุกขติต้องเข้าใจทุกขติก่อนว่ามีอะไรบ้างทุกขติมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งภาษาบาลีบอกนิรยะนินรกติรฉานะโยนิกำเนิด สัตว์เดรัจฉานนะส่วน งองูเนี่ยคือ ปิตะวิสัย ส่วนมนุษยโลกเนี่ยก็คือ ไม่ใช่ทุกขติเป็นสุคตินะ เทวทูตหมายถึงใครนะเทวทูตก็คือ อะไรบ้างเอ่ย แก่เจ็บตายใช่ไหม <laughs> ข้อใดที่มีความหมายว่าเทวทูตเอ่ยก็ความแก่ความเจ็บแล้วก็ ความตายนี่แหละนะ เอาไปต่อนะครับ เทวทูตเป็นสัญญาณเตือนภัยแก่มนุษย์ไม่ให้ประมาทเรื่องการใช้ชีวิตคือมันจะตายวันไหนเราไม่รู้อ่ะอันนี้ต้องระวัง นะครับ ประการต่อมาคนไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ เสี่ยงที่เป็นบุคคลประเภทใด ก็คือไม่กตัญญูกตเวทีไม่มีอิริโอตปะ นะคือไม่มีอิริความไม่อายใจเนาะไม่ละอายเวลาทำความชั่วโอตปะคือไม่เกรงกลัวเวลาทำความชั่ว ต่อมาข้อ7ผู้ที่เกิดในทุคติ ประเภทใด จึงจะได้รับบุญที่ญาติอุทิศให้ก็คือเกิดใน ภูมิของเปรตเท่านั้น ภูมิที่เป็นที่เกิดของผู้ประสบ กุศลกรรมเรียกว่าอะไร รวมกันเรียกว่า สุคติภูมินะ ได้แก่พรหมโลกมนุษย์แล้วก็เทวดาหรือเทวโลกนะโลกของเทวดา เรียกว่าสุคติแปลว่าที่ที่ไปดี ท้าวสักกะเทวราชอยู่ ชั้นไหนชั้นดาวดึงส์นะ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าพระอินทร์นั่นแหละ อะไรทำให้รู้ว่าดวงดาวต่างๆหมุนรอบตัวเองใช้เวลาไม่เท่ากัน วิชาไสยศาสตร์ไม่ใช่เนาะ วิชาภูมิศาสตร์ไม่ใช่เนาะโหราศาสตร์ก็ไม่ใช่ เป็นวิชา วิทยาศาสตร์1 วัน 1 คืนในสวรรค์เจ้าดาวดึงส์เท่ากับกี่ปีในโลกมนุษย์ ก็100 ปี อันนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องศึกษาสามารถจะดาวน์โหลดหนังสือได้นะ ก็อยู่ใน เว็บไซต์ของแม่กองธรรมสนามหลวงหน้าแรกเลยนะเลื่อนไปก็อยู่ตรงกลางจะเห็นเลยว่าหนังสือมีอยู่นะครับ ผู้บรรลุฌาน ถ้าฌานยังไม่เสื่อมนะ เมื่อ สิ้นชีวิตไปแล้วจะเกิดใน พรหมโลกเป็นพระพรหมนั่นเองนะครับ ต่อมา กรรมทันตาเห็นมีความหมายตรงกับข้อใด ทิฏฐธรรมมเวทนียกรรม อันนี้เป็นความหมายของมันเลยนะ คือให้ผลในชาตินี้แหละ กรรมบางชนิดให้ผลชาตินี้กรรมบางชนิดให้ผลชาติหน้า กรรมบางชนิดให้ผลต่อไปนะกรรมบางชนิดก็หมดโอกาสให้ผลแล้ว เป็นอโหสิกรรม14กรรมชนิดใดให้ผลสำเร็จแล้วก็คืออโหสิกรรม15อุปฆาตกรรมทำหน้าที่คือไป ตัดรอน คือทำให้กรรมที่นำเกิดเนี่ย อ่อนกำลังลง16คนร้ายถูกวิสามัญฆาตกรรม จัดเป็นกรรมอะไร ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนะก็คือกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาติ17สมถกรรมฐาน40ที่เป็นหัวใจสำคัญจริงๆมีเท่าไหร่ มี5ใช่ไหม ที่เราอาจจะรู้จักเป็น ปัญจ ปัจจกกรรมฐานใช่ไหม ต่อมาครับ การเจริญสมถกรรมฐาน เป็นอุบายทำอะไรสงบ ทำใจนะ ต่อมาพิจารณาร่างกายให้เห็นว่าไม่สวยไม่งามจะเป็น กายคตาสติ ต่อมา บริกรรมว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรคือให้มีความเมตตาต่อกัน21ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธในใจเนี่ยบริกรรมอย่างเงี้ยแน่นอนพุทธานุสติชื่อมันก็บอกแล้วใช่ไหม สีไม่จัดเป็นกสิณเป็นสีดำนะ ก็คือสีที่มันสว่างสว่างเนี่ย จะนิยมใช้เป็น สีสำหรับเจริญกรรมฐาน นิยมใช้สีอะไรบ้างสีเหลือง สีขาวสีแดงสีเขียว จตุธาตุววัฏฐาน คือพิจารณาธาตุสี่นะเห็นไหมคำว่าธาตุอยู่ตรงเนี้ย จตุแปลว่าสี่นะ ในภาษาไทยเราใช้คำว่าจัตวาใช่ไหม แก้ฟุ้งซ่านใช้อะไรใช้กสิณนะกสิณคือเพ่งกสิณ คือจดจำสีสัน หรือ จดจำ นอกจากสีสัน แล้วก็ จดจำใน ธาตุ ดินน้ำลมไฟ แสงสว่างและอากาศ25การเจริญ เมตตาแก้ลายเมตตาตรงข้ามกับพยาบาทคือปองร้าย26การพิจารณาความตาย จะได้บรรเทาความประมาทเรื่องชีวิต ชีวิตตรงข้ามกับความตายอย่างเงี้ย กำหนดพิจารณาอะไรจัดเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานพิจารณาจิตจิตอันนี้ชัดเลยนะมันบอกเลยนะ เจริญสติปัฏฐานเหมาะกับคนทุกวัยเลย พิจารณาอะไรเป็นอารมณ์จึงเป็นอสุภะ อสุภะไม่สวยไม่งามคือซากศพใช่ไหมเห็นร่างกายเป็น เสมือนซากศพพิจารณาซากศพให้มองเข้าไปในผู้คนว่าเอ้ยก็ไม่ต่างจากศพมองซากศพก็คือ สุดท้ายก็ผู้คนก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย พิจารณาอะไรเป็นอารมณ์คือพิจารณาซากศพเป็นอารมณ์จนคุ้นชิน จน ติดตาได้ ต่อไปนะครับพิจารณาถึงศีลของตนเองศีลานุสติ การน้อมถึงทานทานกับจาคาเนาะนึกถึงคำว่าบริจาคแล้วกันนะ บริจาคทานอย่างเงี้ยนี่คือคำว่าทานกับจาคะเนี่ยความหมายเท่าๆกัน การระลึกถึงคุณธรรมที่ทำให้คนเป็นเทวดาก็เทวตานุสติการเจริญเมตตาพรหมวิหารท่าน สอนให้ใคร สอนให้เริ่มที่ใครก่อนที่ตัวเองก่อนแล้วค่อยแผ่ไปถึงคนอื่นพิจารณาอาหารโดยการอย่างไร ไม่จัดเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา โดยการปรุงรสนะ การแสวงหาก็ลำบากลำบนใช่ไหมก็เป็นของปฏิกูล กินไปแล้วขับถ่าย ก็ปฏิกูล การเคี้ยวกัน บริโภคอย่างนี้มันก็คลุกกันก็ไม่สวยไม่งามก็เป็นปฏิกูลเหมือนกัน นะส่วนการปรุงรสเนี่ยมันทำให้ ดูดีอ่ะทำให้สวยทำให้น่ากินอ่ะไม่ใช่ทำให้ปฏิกูล จึงไม่ใช่เพราะนั้นตอบข้อนี้นะ35ข้อใดไม่จัดเป็นปฐวีธาตุปฐวีแปลว่าดินเนาะกระดูกฟันหนังในร่างกายเราเป็นธาตุดินแต่น้ำตาไม่ใช่ คนติดสวยติดงาม เป็นคนประเภทราคะจริตราคะคือรักสวยรักงาม ต่อมาคนติดสวยติดงามควรเจริญอะไรอสุภะ ติดสวยติดงามเมื่อกี้ใช่ไหมอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งาม อสุภะคืออะไร พิจารณาซากศพ ข้อเมื่อกี้จำได้ไหม คนที่ฉุนโกรธง่ายโกรธตรงข้ามกับอะไรเมตตาใช่ไหม ความโกรธเป็นจริตของใคร ของพวกโทสะจริต นิสัยแบบนี้ควรเจริญ พรหมวิหารนะ39นะ40คนเชื่อง่ายมักคล้อยตามคนอื่น ควรจะ ฝึกอะไรล่ะ ควรจะฝึกอานาปานสตินะฮะไอ้41นะส่วน40เนี่ยตอบศรัทธาจริตศรัทธาแปลว่าความเชื่อจะไม่เห็นไหมคนความเชื่อคนเชื่อง่าย42นะไป42นะเมื่อกี้ตอบอานาปานสตินะ อันนี้คนเชื่อง่ายใช้อานาปานสติ ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองก็คือพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทโธ พุทธคุณบทใด แสดงความเป็นบรมครูสัท ถาเทวมนุสนังสัทธาแปลว่าครูนะ ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย44ความรู้คู่คุณธรรมวิชาจรณะสัมปันโนสัมปันโนแปลว่าสมบูรณ์ วิชาจรณะคือ มีวิชา และมีความรู้นะครับ45เจริญวิปัสสนาต้องมีอะไรเป็นพื้นฐาน ศีลและสมาธิ46วิปัสสนูปกิเลส สำคัญว่าตัวเองบรรลุ คือก็ได้ทั้งญาณทั้งปีติทั้งสุขเนี่ยทำให้ขวางการบรรลุธรรม คิดว่าตัวเองบรรลุไปแล้ว47ข้อใดไม่มีใน กามกิเลส4ก็คือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติในกามพูดโกหก ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมกิเลสทั้งสิ้นเป็นความไม่ดีทั้งสิ้น48ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจัดเป็นการเลี้ยงชีพเหมาะสมคือสัมมาชีวิตา49จิตอาสาเป็นอัตถจริยาคือ ทำตัวเองให้เป็นประโยชน์50คือวางตัวเหมาะสมคือ สมานตตา นะวางตัวเหมาะสมอันนี้อยู่ในหลักประพฤติปฏิบัติ ในเรื่อง อะไรจำได้ไหมเอ่ย4ข้อเนาะ อุอากะสะใช่ไหมฮะ อุอากะสะ เรียกว่า คุณธรรม ที่ทำให้เราเจริญในปัจจุบัน หรือที่เราอาจจะเรียกกันว่าคุณธรรมที่เป็น อะไรนะคุณธรรมของเศรษฐีอย่างเงี้ยอุอากาสะนะเจริญพรเพียงนี้เนาะขอทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการสอบนะ